งานในนี้เพิ่นก็เอามาให้แล้วก็จ่ายเงินเนาะอืมคักบ่อ้ายห้อง
โดยโดยโดยครับ
ใช้อ้ายมาเบิ่งดูก็มานั่งเบิ่ง
ครับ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 
จองไว้เลยบ่
มื้ออื่นพุ่นแหละ
มื้ออื่นบ่
เมื่อคืนนี้เขาจะมา
จะหัวจะน้อยมีคนมาแล้วบ่ได้เด้ห้องนี่
แต่มาเพิ่นก็จะมาสร้างเอามาปัดกวาดใหม่ติ
แม่น
มื้ออื่นตอนบ่ายแล้วก็ขึ้นมา
อืมแต่ว่าโทรทัศน์นี่เบิ่งบ่ได้เนาะ
มันบ่มีจานจานมัน
จานมันตัดไปแล้ว
แม่น
อืมรีวิวบ้านพักก่อนจานตัดไปแล้วพี่น้องอืมวิวคักขนาดเลยอ้ายเพิ่นน่าสิขึ้นมาอยู่แต่หึง
เขาก็ ผมรู้จักมาที่แรกนี่
เนาะ อ้ายน่าสิขึ้นมาอยู่แต่หึง
โดย
พู้นเห็นฮอดปั๊มน้ำมันนี่
โดย
อ๋อคักอีหลี
เซเว่นอีเลฟเว่นอยู่หั่นติเนาะ
โดยหั้นแหละเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่หั้น
นี่มันก็ใกล้ๆอยู่นี่เฮาซื้อปิ้งไก่ก็อยู่หั่นบ่
มัน อยู่หั้นน่ะอ้ายว่าอยู่ไสซะ
ว่าอยู่ใกล้ๆพุ่นเด้
โอ้ยนี่อ้ายพักอยู่หั้นนี่ย่างเอาไปหั้นข้ามไปหั้นก็ฮอดปิ้งไก่เลยฮะของบ่ออกมาก็บ่เห็นอิหยังแหล้วอยู่แต่ในห้อง
โอ้ย บ่อยากของ ย้านเด้
<laughs> ย้าน
โดย
<coughs> ย้านหยังก็นี่น่ะรู้จักกับน้องเพิ่นนี่
เอาคือคือก็เห็นเพิ่นเมื่อกี้นี่ได
โอ้ <coughs> เจ้ามาอยู่แต่เฮิงแล้วบ่นี่
เอา
เพิ่นเพิ่นว่าเปลี่ยนยามเพิ่นว่าซั่น
อยู่ตอนแรกเปลี่ยนกันกับหมู่สองคน
โอ้กะไผกะมัน
แม่น
โดย
เพราะว่าปกติเรามาเห็นอีกคนหนึ่งหั้นนะหมอหนึ่งอะสิผมยาวๆแหน่จักหน่อยหั้นนะ
เออ
โดย
อืม
คนนั้นแหละกับบัญชีหยังมาเมื่อคืนนั่นน่ะ
อันนี้เรือนพักอ่ารัศมีเด้เนาะ
แม่น
บ้านพักรัศมีพี่น้องเอ้ยค่าห้องนี่เริ่มต้นตั้งแต่แสนหนึ่งแพงสุดน่ะคือสองแสนบ่
แม่น
สามแสนบ่มีเนาะ
บ่
อืม
สองแสน
อ่าแสนหนึ่งนี่คือห้องพัดลม
แสนห้าก็มีเพิ่นว่า
แสนห้านี่
เขียนอยู่ใน
ห้องเดียว
ห้องแอร์
เตียงเดียว
เตียงเดียวแสนห้าห้องแอร์สองแสนนี่เตียงคู่อ๋อ
พัดลม
อ้ายสิมาอยู่ห้องนี้บ่
ให้ให้เบิ่งก่อน
ยุงก็บ่มีอีกอยู่เทิงนี่บ่มียุง
โดยเพราะว่าเฮามาสิลุ่มมีได้เมื่อคืนมาน่ะ
อื
มันได้
ม
ไล่ยุงก็เลยย้านยุงกัด
มาสีดให้มียาฉีดอยู่นี่มีคันมียุง
บ่หั่น เพิ่นซื้ออันนั้นซื้ออันนั้น
ขอเบิ่งห้องบ่อนอ้ายเพิ่นสิมาอยู่นี่
เพิ่น
<coughs> อันนี้ห้องก็อันนี้ห้องละแสนเด้อพี่น้องเอ้ยสะอาดสะอ้านเนาะ
หลายหลายทั้งลุ่ม ไปปีนขึ้นห้องน้ำบุ
ชั้นสามอันนี้สิเมื่อยแหน่แต่อ้ายเที่ยวขึ้นเที่ยวลงเด้อ
บ่เป็นหยัง
บ่มีลิฟต์เดะ
อยู่เทิงนี่ก็ที่แล้วนั่งอยู่นี่
โดยมีบ่อนนั่งชมวิวอีกเนาะ
โดย
มันเย็นดีเนาะ
โดย
มันเย็น
ต้องการ เอก็ได้
อันนั้นเพิ่นสิสร้างหยังอีกอันนั้นเป็นบ้านพักอีกบ่
บ่บ่
เป็นเรือนเลยอ๋อเพิ่นสิเฮ็ดเรือนอยู่เพิ่นเนาะ
เรือนนอน อืมเฮ็ดเรือนอยู่
อืม
เพิ่นสร้างเอาเองบ่
จ้างจ้างเขาล้านล้านปลาย
เฮ้ยของเจ้าของเพิ่นนี่หลังนี้หลังนั้นหลังนั้นแม่นบ่ตัวนั้นก็แม่นบ่
แม่นหมดมี
อ๋อ
ตัวนี้เพื่อนเราตัวนี้ของของแม่เฒ่า
โอ
เพื่อนแม่เฒ่า
้ อ๋อๆๆๆตัวนี้บ่แม่นเดะเนาะตัวมีกำแพงฝั่งนั้นบ่แม่นเนาะ
บ่บ่แม่นหมดเลย
อืมติดๆกันเลย
เซาเซา
ตรงนั้นก็สิเป็นตลาดเซโนพี่น้องเอ้ยเว้าแต่เรื่องผู้สาวในอ้ายนี่ก็
เพิ่นเพิ่นมาซื้อต้มไก่แซ่บเลย
โอ้นี่เด้เราซื้ออยู่ร้านนั่นเด้เพราะว่าเขาเจ้ามีร้านกับข้าวนำเด้
แม่นนี่ก็แม่นครบหมดเลยอ่าปิ้งไก่เพิ่นก็มี
โดยปิ้งไก่เพิ่นก็มีอยู่นี่
เฝอข้าวเปียกครบหมดเลย
อ๋ออันนี้คือสะดวกสบายเนาะสมมุติว่าเราบ่อยากออกไปนั่งกินก็สั่งแบบว่าพนักงานในนี้เพิ่นก็เอามาให้แล้วก็จ่ายเงินเนาะอืมคักบ่อ้ายห้องนี้
โดยโดยโดยครับ
ใช้อ้ายมาเบิ่งดูก็มานั่งเบิ่ง
ครับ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 
จองไว้เลยบ่
มื้ออื่นพุ่นแหละ
มื้ออื่นบ่
เมื่อคืนนี้เขาก็มา
จักฮ้วยจักหน่อยมีคนมาแล้วบ่ได้เดะห้องนี่
แต่มาเพิ่นก็จะมาสร้างเอามาปัดกวาดใหม่ติ
แม่น
มื้ออื่นตอนบ่ายแล้วก็ขึ้นมา
อืมแต่ว่าโทรทัศน์นี่เบิ่งบ่ได้เนาะ
มันบ่มีจานจานมัน
จานมันตัดไปแล้ว
แม่น
อืมจานตัดไปแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยบ่ยากดอกโทรศัพท์อยู่ทีวีอยู่ในโฟนนี่โทรหาได้
อยู่เทิงพี้มันแฮ่งสัญญาณมันแฮ่งหลายอีก
โอ้โอ้เพิ่นก็มานอก
คักอีหลีพี่น้องเอ้ยอยู่นี่เนาะชั้นสามเป็นบ้านพัก
เห็นว่า
มันอยู่เทิง
เลย
มันเห็นหมดเนาะ
อยู่เซโนเลย สะดวกสบายเนาะ
น้องชื่อหยังเนาะ
บ่อนตลาด
เสือแดง
อยู่หั้น
เจนเนาะ
ร้านตึกมอเตอร์ก็อยู่หั้นอันเด้
แดงแดง
ดึกมอเตอร์เซโน
บ่เข้าใจ
เซเว่นอีเลฟเว่นก็อยู่หั้น <coughs> เนาะแต่ว่าอ้ายไปพักอยู่ลุ่มพู้น
ฟังฟังที่แรก
อันนั้นก็สิเป็นบ่อนพัก
มา
ห้องแอร์เนาะ
มาครั้งแรก
อื
มันเกิน
ม
ที่อยู่ทางเหนือ
อยากจะไปเลาะเบิ่งกลางคืนเลาะเรียนก็ม่วนได้จ้ะ อืม
อันนี้ทำความรู้จักกับน้องเพิ่นไว้
เอออยู่นี่มันก็มีห้าง
อืม ข้างเทิงนี่สิมีอยู่สี่ห้องพี่น้องเอ้ยเนาะ คืนละแสน แสนหนึ่งก็ร้อยกว่าบาท แสนหนึ่งก็สิประมาณร้อยสี่สิบห้าสิบนี่แหละ ร้อยห้าสิบบาทเนาะ ประมาณนั้นพออยู่อยู่ในห้องพัดลมคืนละร้อยห้าสิบบาท
เมือง เมืองอยู่นี่บ่
เนาะบ่ได้แพงพี่น้องเอ้ย
อยู่เซโนนี่
อืม
เกิดอยู่นี่บ่
เกิดอยู่ สาละวัน แต่แต่มานี่ก็เก้าปีสิบปีแล้ว มาอยู่ ในเซโน
นี่คือทางอันทางเหนือของภาคลาวไชยะไชยบุรีน่ะ
ไสยะเนาะ
โดยไชย มันติดกับฝั่งไทยบ่ได้ข้ามฝั่งมาทางนี้ อยู่กับฝั่งไทย มันก็ติดจังหวัดน่านทางไทย
แต่แม่
เออ
ไสยบุรีกับน่านเนาะ
โดย ทาง
บ้านเกิดเมืองนอนเพิ่นอยู่ไชยบุรี อ้ายใหญ่
มาเที่ยวบ่เรือมา
มาเที่ยว
มาเที่ยว
<coughs> ติดจังหวัดน่านเนาะอ้ายเนาะ
โดย
ทางใดเจ้าซี้ไปเบิ่งดูทางใดไชยบุรี
ทางเหนือนี่ทางใต้ แม่นบ่
<laughs> ซี้ไปทางเวียงพู้นบ่ ทางท่าแขกทางเวียงพู้นแหล้วเจ้าซี้ไปหั้น
โดย
อือ
ก็ทางนี้แหละเวียงก็ กันไปซื่อเลยก็
อันนี้ศูนย์กลางเดะ ศูนย์กลางของลาวเราเดะแขวงภาคกลางอันนี้
โดย
สะหวันนะเขตนี่สิ
ทางใต้ๆนิดหน่อยหนึ่ง
สะหวันนะเขตนี่สิเป็นภาคกลางของลาว <coughs> อื้อ ไฟไหม้หยังอะน่ะ เอ้อ ตัวนี้อยู่ไสน้อเราก็งงเดะ เออ อ๋อๆๆคิดออกแล้ว ขึ้นมาทางเทิงนี่งงเบิดเลย ตรงนั้นสิเป็นคิวรถน่ะ เวียง เวียงจันทน์ท่าแขกน่ะ
ศรีวิไล บ่ฮู้บ่
เวียงจันทน์ท่าแขกตัวนี้พี่น้องเอ้ยเขาเฮ็ดอยู่หั้นเนาะ เรางงเลย นี่
มีไรขายหมูบ่ ขายซี้นหมูนี่บ่
คัก อ้ายค่อยขึ้นค่อยลงหั้นแหละ ย้านมันพลาดเดะ ย้านมืดเดะ
โดยแต่มันมืดนะ
เจ้าบัดบ่คือวัย วัยหนุ่มวัยรุ่นเดะ ย้านว่าเข่าอ่อนหั้นนะ ปล่อยลงไปแล้วอีกแล้ว <laughs> ชั้นสามเนาะอยู่ชั้นสามอืม <coughs> นี่ค่อยลงแล้วแหละนี่ นี่คือกันนี่ค่อยคือกันอีกนี่ ถ้าฝนตกฝนบ่ตกบ่เป็นหยังดอกคันฝนตกน่ะย้านมันมื่นหั้นนะเนาะไปห้องเพิ่นบัดนี้ห้องละสองแสนพี่น้องเอ้ยเนาะหลายคู่หลายคนก็ลุ้นได้ย้านอ้ายฮักอ้ายแพงบ่าวลาวพาเพลินเป็นแนวใดหั้นน่ะติดตามให้แหน่เด้อกับผู้แซ่ผู้สาวว่าเป็นแนวใดเพิ่นสิสมหวังสมฮักบ่สิมีคนฮักคนมักเพิ่นอีหลีบ่แบบนี้นะว่าอ้ายอย่าลงในห้องเบอร์สามเด้อพู้พี่ห้องอ้ายอยู่พี่อืมเบอร์สอง อยู่ข้างล่างน่ะมัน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 ก็สิอยู่บ่ค่อยดีเท่าใดพี่น้องบ่คืออยู่เทิงพู้ชั้นสามอยู่เทิงพู้ลมดีบรรยากาศดี อันนี้มันก็อบอ้าวแหน่จักหน่อย เปิด
ไฟเปิด
เปิดไฟแล้วบ่อ้าย
เปิดแล้วนี่
อ๋อเปิดแอร์บ่น่ะอ่าห้องแอร์นี่พี่น้องเอ้ยที่เราขึ้นไปเบิ่งหม้องใดนี่ห้องพัดลม No smoking ใครแต่ว่าอ้ายเพิ่นบ่ได้สูบยา <coughs> จักคิดจั่งใดจั่งว่ามานอนเตียงคู่แท้นอนก็นอนอยู่ผู้เดียวหากมาเช่าห้องเตียงคู่ ห้องเตียงคู่มันก็เลยแพงเนาะสองแสนถ้าเตียงเตียงเดี่ยวน่ะแสนห้าห้องแอร์อันนี้ตามที่สอบถามข้อมูลมานี่เด้นี่ราคาเพิ่นก็แจ้งอยู่นี่เด้จักหน่อยบัดสิเราเว้าไปโลโลเลเลราคาเขาก็แจ้งมาอยู่ของลูกค้าที่มาพักเช่ารัศมีนี่ทางบ้านพักขอแจ้งปรับราคานี่เด้ห้องพัดลมนี่แสนหนึ่งห้องแอร์เตียงเดี่ยวแสนห้าแอร์เตียงคู่สองแสนนี่เริ่มแต่วันที่หนึ่งเดือนหนึ่งสองพันสี่เป็นต้นไปอืม <coughs> หิวข้าวแล้วบ่อ้ายไปกินข้าวก่อนแม่นหยังไป
กินอยู่ไส
พู้นแหล้วบ่อนเราเคยไปกินพู้นแหล้วกินข้าวแล้วสิได้มีเหือมีแรงเด้สิกินแต่กาแฟน่ะบ่
บ่ทันอยาก
ยังบ่อยากอยู่
เลย
โอ้ยเฮ็ดได้ซะบาดนี่ยังบ่อยากข้าวอยากน้ำอยู่
เจ้าได้อยากบ่อยากข้าวซอยบ่
อยากหั้นแหละอยากได้มันเที่ยงแล้วเดะ
อยาก
<coughs>
จะซื้อกาแฟนี่มาอีก
โอ้ยกินแต่กาแฟ
ถุงหนึ่งเบิดนะ
เบิดถุงหนึ่งแหละ
มันมีแต่สี่ซองนั่นน่ะถุงหนึ่ง
โดยๆๆ
มันกินมื้อวานนี่แหละก็มื้อเช้านี่แหละ
อ้าบ่บ่กินก็บ่เป็นหยังซะ กินก็บ่เป็นหยัง ยุงก็หลายเพิ่นว่ากลางคืน ยุงเข้ามากินเพิ่น <coughs>
ใส่เสื้อกันหนาวก่อน มันอบผิวหนังนี่
ม่วนอยู่บ่อ้ายมาลาวน่ะม่วนอยู่บ่
ม่วน
ม่วนเนาะ
ดีใจเกิดมาก็บ่ได้มาเที่ยวเมืองลาว
ดีใจ โดย ดีใจ สิมาอีกอยู่บ่อ้ายโดยสุดยอดแล้วอะ
สุดยอด มาก็จบ
ตั้งใจนี่อยากมาอยู่ลาวเนาะอ้ายเนาะ
โดยสองปีก็ จบสองปีครึ่งซะ
โดย
จบแล้วก็สิมาเที่ยว
มาอยู่ลาวก็มาอยู่คันบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซาอีหลีก็มาอยู่นำน้องนี่ก็ได้ดอก
โดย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 บ่เป็นหยังดอก
โดยมาอยู่นำน้องก็ได้ ฮักแพงกันคือเก่าหั้นแหละ อยู่นำกันไปนำกันไปไสก็สิพาไปดอก
โดยโดย
คันว่า อันแบบว่าแนวใดเขาเรียกว่า ยังบ่เจอเนื้อคู่อีหลีหั้นนะ เดี๋ยวน้องสิพาไปหาดอก ว่าพื้นอนาคตใด
โดย
ถ้าเกิดว่าผู้สาวเขาแบบ บ่มีไผจริงจังกับเราหั้นนะ แบบนี้นะ แบบบ่มีคนจริงจังแบบนี้นะ มันก็เรื่องของอนาคตเนาะ
แม่น
เราสิ อ่า ฮักไผคบไผก็ดี <coughs> แต่ถามว่าอ้ายเพิ่นน่ะ ความพร้อมเพิ่นน่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว แม่นบ่อ้าย
โดย
เกินร้อยเนาะ
เกินร้อยหั้นแหละจึงมา
โดยจึงมา
บ่บ่เกินร้อยนี่มาบ่ได้ดอก
โดย ลมใด ลมใดพัดนี่ คือจะคือมีคนมาเปิดประตูนี่ จะคือมีคนมาดันประตูนี่
ตื่นขึ้นเลยเมื่อคืนนี้ก็ได้
มันแม่นลมบ่หรือว่าอิหยังอยู่ข้างนอก ผมว่าแบบอยากมาเปิดประตูบ่ หึ
คือคนย่างไปย่างมาอยู่ในทาง
โดยแม่นละ
หน้า
อื
เมื่อคืนนี้นะ
ม อือ ๆ ๆ โอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ก็ อันนี้ก็คือเก็บภาพบ่อนอยู่บ่อนเซาทางอ้ายเพิ่นให้เบิ่งซื่อๆเนาะ แล้วก็ เรื่อง ของหัวจิตหัวใจก็ยังบ่รู้ดอกก็ท่าเบิ่งไปนำกันนั่นแหละ สิเป็นจั่งใดก็ดี เนาะอ้ายเนาะ
โดย
เราก็ เอ่อ สิเว้าไปก่อนมันก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย หั้นนะ สิเว้าไปก่อนมันก็บ่ได้ แต่ว่าใจเราน่ะมันร้อยอยู่แล้ว <laughs> ใจอ้ายน่ะมันร้อย ก็สิเว้าไปก่อนหลายก็บ่ได้ <laughs> ย้านเพิ่นบ่คิดคือใจเราคิดเนาะอ้ายเนาะ
โดยโดย
อืม เป็นกำลังใจให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าๆเก็บภาพส่ำนี้ก่อน สำบายดีเด้อพี่น้องเด้อสำบายดี